วันนี้ครับมา ที่วัด ในจังหวัดอุทัยธานี วัดท่าซุง วิหารแก้ว ร้อยเมตร มาครั้งแรกเลยครับผม เคยมาครั้งแรก วันนี้เป็นวันธรรมดานะครับเป็นวันจันทร์ ช่วง โรงเรียนปิดเทอมพอดีครับ ผู้ปกครองบางคนก็พาลูกๆมาทำบุญที่นี่ครับ วิหารแก้วร้อยเมตร สวยมาก วิหารแก้วร้อยเมตรนะครับตั้งอยู่ในวัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี สร้างขึ้นโดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ เริ่มจากทางเข้าโอ้โหสีเงินงาม สวยงามมาก คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์น่าจะเยอะกว่านี้ ผมเข้ามาแล้วผมเลี้ยวขวาก่อนเลยนะครับ เพื่อที่จะไปทะลุ ตรงกลางนะครับ ผมจะมาเริ่มจากตรงกลางก่อนตรงกลางวิหารนะครับ ด้านในเปิดแอร์เย็นฉ่ำสบายมาก พื้นก่อนเข้าวิหารเป็นลายขาวดำ เสาเป็นสีเงินสวย ประตูเข้าช่วงกลางนะครับช่วงกลางของวิหารเข้าไปปุ๊บ โอ้โห เป็นวิหารแก้วนะครับ ตกแต่งด้วยกระจก ใส ด้วยแก้วนะครับรอบวิหารเลยสวยมาก ผมเดินเข้ามาช่วงกลางของวิหารพอดีนะครับ เลี้ยวขวาไปเลยครับขวาปุ๊บนะครับจะเป็นพระพุทธรูป องค์ใหญ่มาก เหลืองทอง โอ้โหสวยงามจริงๆเข้ากับแก้วเข้ากับกระจกในวิหารพอดีนะครับสวยมาก สวยสวยสวย แอร์เย็นฉ่ำสบาย ขวามือนะครับจะมีสังฆทานให้ ทำบุญนะครับ เป็นชุดสังฆทาน มีชุดเล็กชุดใหญ่ชุดกลาง มีหลายแบบ เลือกทำบุญได้เลย สวยไหมครับโอ้โหผมเห็นกับตาตอนนี้ครับสวยมากครับ สวยจริงๆ แอร์ก็เย็นฉ่ำครับ แล้วหันหลังกลับมาครับ ยาวๆไปเลยครับ มองทางยาวจนสุดนู่นเลยนะครับ จะเป็นสรีระนะครับของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ เสาตรงนี้เป็นกระจกนะครับ เสากระจก เป็นกระจกเป็นแก้วนะครับ เนี่ยครับเป็นพระพุทธรูปที่ตั้งอยู่ตรงขวามือนี่นะครับให้เราบูชาได้นะครับ หมายถึงว่า อ่าเป็นสังฆทานนะครับ หยอดตู้แล้วก็ พระพุทธรูปองค์นี้ก็ไปถวายให้กับ หลวงพ่อนะครับในในจุดข้างหน้านี้นะครับ เป็นสังฆทานนะครับ นี่นะครับจุดนี้ตรงตรงกลางเลยนะครับ จะเป็นสรีระ ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ สวยมากครับคนต่างชาติก็มากราบไหว้นะครับ นี่ สวยจริงๆ ประดับประดาด้วยดอกไม้ กระจกระยิบระยับ นี่ครับคือจุดสำคัญนะครับนี่ <laughs> คาถาเงินล้านนะครับ คาถาเงินล้าน โอเคครับผมเรียบร้อย มาชม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับกดไลค์กด Subscribe ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวยงามมาก สวยสบายตา